วันนี้เรามาซ่อมเพลาลอยนะครับเพลาลอยเส้นนี้ปลายเพลานั้นหักมานะครับ ลูกค้าให้เราตัดเปลี่ยนปลายเพลาให้ใหม่ ทางอู่ปาริชาตเพลาลอยของเรานั้น เวลาตัดเปลี่ยนปลายเพลาใหม่นั้น เราจะทำการยัดไส้ในนะครับ ก็คือทำให้ไส้ในนั้นหนา เพื่อจะให้เสื้อเพลานั้นมีความแข็งแรงมากขึ้นนะครับ ตัดทั้งสองข้างครับ จากแขน สามสิบสอง เราเราทำการทำให้เหลือแค่แขน สามสิบ เพื่อให้ล้อนั้นไม่ออกจากตัวรถนะครับสำหรับ รีโว่นะฮะ ถ้าเป็นแขน สามสิบ นะครับเพลาลอยหัวสั้นก็น่าจะเหมาะนะครับ เพราะว่าล้อจะได้ไม่ล้นสักเท่าไหร่ ยิ่งถ้าล้อออฟล้นๆแล้วเนี่ย ใส่เพลายาวเนี่ยล้อออกมาเยอะมากนะครับ ในการต่อทะเบียนก็ลำบากตรวจสภาพลำบากนะครับ ไปไหนมาไหนก็จะถูกเล่นงานเอาอีกนะฮะเพราะว่าล้อล้นเยอะก็ไม่ดีนะครับ สมัยนี้ เพลาลอยแขนยาว สามสิบ ครับเพลาลอยเส้นนี้เราทำการตัดแล้วก็ยัดไส้ในแล้วก็ซ่อมด้วยนะครับ ส่วนเพลาเดิม สองเส้นนี้นะฮะเราจะทำการดามนะครับ แล้วก็ติดตั้งในวันอาทิตย์นะครับ จะมี รีโว่ หกเกียร์ หนึ่งคัน All New หนึ่งคันนะครับ สำหรับเพลาลอยเส้นนี้เราทำการซ่อมให้ใหม่นะครับ ตัดยัดไส้ในนะครับ เสื้อเพลาก็จะได้แข็งแรงมากขึ้นนะพรุ่งนี้เย็นก็น่าจะได้ส่งงานนะครับ เพราะว่าลูกค้าต้องการด่วนใช้รถในวันจันทร์ เราก็ทำการซ่อมให้ด่วนเลยครับ คืนนี้ก็ทำโอกันนิดนึง พรุ่งนี้ก็เชื่อมเสร็จเรียบร้อยนะครับ